สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันพุธที่ 22 มกราคม 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะเรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะมีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์ไพ่7เหรียญนะคะช่วงนี้คนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะคิดในเรื่องของเงินวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะบางคนอยากจะเรียกว่าต่อยอดเงินอยากจะลงทุนอยากจะมองหารายได้เพิ่มทำอะไรเพิ่มเติมช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะการเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากความรู้ความสามารถนะคะเรียกว่ายิ่งขยันยิ่งมีรายได้ที่ดีนะคะขยันมากได้เงินมากขยันน้อยได้เงินน้อยนะคะ เพราะพกไพ่7เหรียญเนี่ยเรียกว่าเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้เงินนะ Justice นะคะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะเรียกว่าช่วงนี้จะทำอะไรดูเหมือนคนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะจัดการวางแผนวางระบบระเบียบนะคะ เรียกว่ามีวินัยกับตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะ Justice เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะนะที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะคะรวมถึงบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารบัญชีตัวเลขนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันหรือ Justice เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการสถานที่ราชการก็ได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเรียกว่าเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนการดูหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะเตรียมพร้อมเตรียมสอบนะคะก็ได้ด้วยค่ะ The Emperor นะคะศักดิ์ศรีหน้าที่ความรับผิดชอบนี่เรียกว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะคะคนวันอาทิตย์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะวันนี้การงานคุณนะคะก็เรียกว่าคุณค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับงานกับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยเรียกว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่นะคะสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปเนี่ยเรียกว่าไม่สูญเปล่านะคะจะได้ผลตอบรับกลับมาที่ดีอย่างแน่นอนนะคะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็เรียกว่าก็กำลังเพ่งมองกำลังมองดูนะคะนะกำลังจะให้การสนับสนุนให้การผลักดันให้การช่วยเหลือนะคะเพราะด้วยความที่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันนะคะมีความมุมานะมีความเพียรพยายามนั่นเองนะคะ เรียกว่าการงานโดดเด่นมั่นคงนะคะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือวันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเซ็นเอกสารการต่อสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาก็เรียกว่าเป็นไปมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะส่วนการเงินนะคะคนวันอาทิตย์ดูเหมือนจะมีวินัยในเรื่องของการเงินมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะยิบจะจับจะทำอะไรดูเหมือนจะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยทีเดียวนะคะโชคลาภก็มีเข้ามาตัวเลขจากเอกสารนะคะแต่หลักๆคนวันอาทิตย์เหมือนที่บอกมีโชคจากการงานมากกว่าโชคลาภลอยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะวันนี้ความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่หรือว่าเป็นคนโสดความรักไม่ได้เด่นนะเพราะอะไรเพราะไพ่มันไปในทิศทางของคำว่าการทำงานการหาเงินการมุ่งหน้าในการสร้างอนาคตมากกว่าเพราะฉะนั้นรักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆนะคะแต่อย่าลืมนะคนวันอาทิตย์คุณมีคู่ที่ดีนะคะคอยให้คำปรึกษาคอย support คอยผลักดันคุณอยู่นะคะคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้โสดต่อไปก่อนก็แล้วกันเนาะแต่ก็ไม่ได้เหงานะเพราะว่าคุณมีเป้าหมายชีวิตที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมค่ะสุขภาพอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเกิดจากการนั่งนานยืนนานทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานๆมากนั่นเองนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะมั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะใครที่กำลังรู้สึกว่าขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะก็ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะคะสิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข1และเลข4ค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์ มาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะ คนวันจันทร์6ไม้เท้านะคะบ่งบอกในเรื่องของงานนะคะการเดินทางนะคะเรียกว่าจะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากรวมถึงการงานวันนี้นะอัศวินไพ่6ไม้เท้าเนี่ยนะคะบ่งบอกว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีมีแนวโน้มที่ดีนะคะแต่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับงานที่ทำกับหน้าที่ที่ทำอยู่นะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายอยากจะมองหาอะไรใหม่ๆแต่ถามว่าที่เดิมเนี่ยมั่นคงไหมที่เดิมยังมีความมั่นคงอยู่นะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเงินมันได้น้อยหรือเปล่านะคะ OT ไม่ค่อยมีหรือเปล่านะคะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนที่ใหม่มันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเงินมากขึ้นรายได้เยอะขึ้นไหมนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่ามีธุรกิจกิจการส่วนตัวเรียกว่าทุกอย่างมันต้องประคับประคองไปก่อนนะคะด้วยสถานการณ์ด้วยเศรษฐกิจด้วยสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะเรียกว่ามีงานทำถือว่ายังโชคดีนะคะบางคนตกงานว่างงานใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้อยู่ในช่วงของการรอนะออกไปสมัครนะคะก็อาจจะรอเรียกตัวรอสัมภาษณ์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะกอดเอาไว้ให้แน่นนะคะทำหน้าที่ สิ่งที่เรารับผิดชอบเนี่ยให้ออกมาดีที่สุดนะคะส่วนการเงินนะคะมีไพ่2เหรียญการเงินค่อนข้างจะหมุนนะได้มาหมุนไปหมดไปช่วงนี้หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับการเงินก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะแล้วการเงินคนวันจันทร์นะต้องมีวินัยในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการเงินด้วยนะใครที่กำลังจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะก็เรียกว่าต้องสร้างวินัยเนาะในการเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้ดีว่าจะจ่ายเท่าไหร่จะเก็บเท่าไหร่จะเอาตรงไหนไปใช้ตรงไหนนะคะ โชคลาภไพ่คิงเหรียญบ่งบอกว่ามีโชคเข้ามานะคะผู้ชายจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะคะส่วนความรักนะคะช่วงนี้นะหมอฟ้ามองว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะเรียกว่ามันอาจจะมีบ้างนะรู้สึกเหงาเหงาอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวนะคะหรือว่าบางคู่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะความรักฉันสั่นคลอนหรือเปล่านะคะในช่วงนี้เพราะอะไรนะคะเพราะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันรักมันเลยอาจจะดูเหงาดูเศร้าไปบ้างนะแต่ก็เรียกว่าลิ้นกับฟันเนาะบางครั้งมันอาจจะมี เรื่องราวหรือว่ามีอะไรเข้ามากระทบกระทั่งกันนะคะส่วนคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณโสดนะคุณให้ความสำคัญกับงานกับหน้าที่ที่ตัวเองทำมีคนเข้ามาพูดมาคุยแต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนะคะเรียกว่าคุยได้กับทุกคนนั่นเองค่ะสุขภาพวันนี้คนวันจันทร์อาจจะมีเรื่องของอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะนะคะเกิดจากการยืนนานนะคะหรือว่าจะเกิดจากการทรงตัวนะคะนะเรียกว่าโอนโอนเอ็นเอ็นนะคะบางคนเหมือนกับรู้สึกเหมือนบ้านหมุนโลกหมุนนะคะที่ทำงานหมุนหมุนนะคะก็ค่อยๆลุกค่อยๆนั่งค่อยๆยืนก็แล้วกันนะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะเธอควรออกกำลังกายบ้างนะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายก็หาเวลาออกกำลังกายบ้างเป็นการรีแลกซ์ตัวเองนะคะนะ เลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข2และเลข5ค่ะ มาดูคนวันอังคารค่ะ คนวันอังคารไพ่5เหรียญช่วงนี้ไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะร้อนร้อนหนาวหนาวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกขาเข่าด้วยนะคะเกิดการพลิกการแพลงนะคะอาจจะต้องมีอะไรช่วยพยุงช่วยเดินในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพเนาะ2ดาบนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาแสบตาปวดตาสายตาพามัวน้ำตาไหลนะคะเรียกว่าบางคนใช้โทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยในที่แสงสว่างอาจจะไม่ค่อยเพียงพอนะคะก็อาจจะส่งผลถึงในเรื่องของคำว่าสายตาด้วยนะคะนะเรียกว่าปวดศีรษะเครียดนะคะกังวลช่วงนี้ไพ่เตือนสุขภาพนะสุขภาพเนี่ยเกิดจากความเครียดด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ความเครียดนะคะพอเครียดมากๆสุขภาพจิตย่ำแย่สุขภาพร่างกายก็ทรุดโทรมตามนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ป่วยใครที่ไม่สบายอยู่ก็หันมาดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะส่วนใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็อาจจะมีแนวโน้มว่าอาจจะป่วยได้นะคะการงานวันนี้นะการงานคนวันอังคารมันไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่ด้วยสุขภาพของคุณส่วนหนึ่งหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำงานไม่ได้เต็มที่อะนะร่างกายมันไม่พร้อมที่จะทำงานนะคะร่างกายมันเพลียร่างกายมันไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงซะเลยทำให้รู้สึกเฉยๆเอื่อยๆช้าๆในเรื่องของงานนะคะเรียกว่างานก็เยอะงานก็ยุ่งนะคะแต่ร่างกายก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนั่นเองนะคะหรือถ้าใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะตอนนี้ก้าวไม่เท้านะคะงานเยอะงานยุ่งนะรายล้อมรอบตัวไปด้วยงานงานเก่ายังไม่จบยังไม่เสร็จงานใหม่เข้ามานะคะเรียกว่าค่อนข้างจะหัวหมุนเลยทีเดียวในช่วงนี้นะทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดนะคะหัวไม่ได้วางห่างไม่ได้เว้นนะคะไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองงานของเพื่อนร่วมงานนะคะต้องเคลียร์ต้องจัดการยังไงก็เรียกว่าค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะเพราะว่าถ้าเร่งถ้ารีบบางทีมันอาจจะ เกิดปัญหานะคะเกิดปัญหามากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นค่อยๆดูให้ดีนะคะในเรื่องของงานส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเงินก็ตึงมือนะคะช่วงนี้5เหรียญขึ้นมานี่ไพ่บอกรู้จักเก็บรู้จักออมบ้างในเรื่องของการเงินนะคะอะไรที่มันดูแบบสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปก็ลดละวางบ้างนะคะนะเรียกว่าออมเงินไว้หน่อยวันข้างหน้าจะได้ไม่ลำบากนะคะเพราะช่วงนี้บางคนก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะจะจ่ายตรงไหนดีจะเอาตรงไหนไปโปะตรงไหนก่อนดีนะคะวันนี้เงินตึงจังนะคะจะกินจะใช้ยังไงดีนะคะเรียกว่าอาจจะดูวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะรักช่วงนี้มันก็ดูเหงามันก็ดูเศร้านะอะไรมันก็ดูแย่ดูหดหู่ไปหมดเลยนะคะเรียกว่ารักมันดูเหงามันดูเศร้ามันดูอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวหัวใจเหลือเกินนะคะพูดคุยอะไรไปนะคะคนรักก็ดูไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อยสนใจนะคะทำให้ใจมันยิ่งรู้สึกฝ่อเนาะเรียกว่าความรักช่วงนี้ก็อาจจะด้วยบางคนก็ต่างก็มีเรื่องเครียดนะคะคุณก็เครียดเขาก็มีเรื่องเครียดนะคะมันก็เลยทำให้ต่างคนต่างก็แบบอยู่กันคนละมุมอยู่กันคนละที่นะคะไม่ค่อยอยากจะพูดไม่ค่อยอยากจะคุยกันสักเท่าไหร่นะเรียกว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในการรับฟังซึ่งกันและกันนะคะคนโสดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะโสดสนิทนะคะช่วงนี้สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะถ้าสุขภาพพร้อมใจพร้อมนะคะอะไรอะไรมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะเร็วๆนี้เธอจะได้รับข้อความสำคัญจากใครบางคนค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข2และเลข9อยากจะบอกว่าคนวันอังคารไม่ค่อยมีโชคนะวันนี้เพราะมันเป็นไพ่5เหรียญนะคะแต่ถ้าใครชอบก็ลองเสี่ยงดวงดูนะคะ มาดูคนวันพุธค่ะคนวันพุธไพ่เดทเลยนะคะช่วงนี้คนวันพุธเก็บตัวเงียบนะอยู่กับตัวเองนะคะนะเรียกว่าพวกไพ่เดทเนี่ยนะคะเก็บตัวอยู่กับตัวเองไม่ค่อยอยากจะสุงสิงไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะเรียกว่าทำหน้าที่ทำงานของตัวเองนะคะ The Lover นะคะนะแต่บางครั้งนะคะก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากสังคมจากคนรอบข้างจากเพื่อนด้วยนะคะเพราะไพ่ The Lover เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการพูดคุยติดต่อสื่อสารเจรจานะคะงานบางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวนะคะให้เสร็จนะคะนะให้ลุล่วงให้สำเร็จไปได้นะคะเรียกว่าอาจจะต้องพึ่งทีมงานคนรอบข้างนะคะเข้ามาช่วยเหลือนะคะหรือวันนี้ถ้ามีในเรื่องของงานประชุมนะคะงานอบรมใดๆก็ตามแต่เนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องกับการทำเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะมันก็อาจจะมีคำว่าปัญหามีอุปสรรคความคิดเห็นที่แตกต่างความไม่เข้าใจกันนะคะเกิดขึ้นก็เรียกว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์ค่อยๆใช้เหตุและผลซึ่งกันและกันนะปัญหาที่มันดูแย่นะคะมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนวันพุธเนี่ยเอาอารมณ์ขึ้นมาเป็นหลักนะคะปัญหาที่มันแย่ๆอยู่มันก็อาจจะเรียกว่าใหญ่โตเนาะมากกว่าเดิมนะคะเรียกว่าอย่าทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องราวใหญ่ๆนะคะอะไรที่นิ่งได้บางครั้งก็ต้องนิ่งนะคะบางครั้งก็ต้องรับฟังนะคะเรื่องราวสิ่งต่างๆจากคนรอบข้างนะคะอะไรที่เราต้องแก้ไขเราก็ เรียกว่านำมาปรับปรุงแก้ไขตัวเราเนาะอะไรที่ดีอยู่แล้วเราก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะมันจะได้ไม่ก่อเกิดผลเสียนะคะเพราะเด็กถือดาบนะคะก็เรียกว่าอาจจะแบบใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับลูกน้องกับบริวารนิดนึงนะเรียกว่าทำอะไรดูเชื่องช้าไม่ทันใจเรานั่นเองนะคะ เพราะคนวันพุธนะเรียกว่า วันนี้ก็ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ก็แล้วกันนะคะการงานเนี่ยยังมีความโดดเด่นยังมีความมั่นคงนะคะอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้างเป็นบางช่วงเป็นบางอารมณ์นะคะส่วนการเงินนะคะคนวันพุธนะการเงินเนี่ยคุณยังมีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามา The Lover การเงินส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์ของตัวคุณเองนะคะแต่คุณอาจจะกังวลในเรื่องของคำว่าหนี้สินนะคะหนี้สินภาระที่คุณต้องเคลียร์ที่คุณต้องจัดการมากกว่านะคะตรงนั้นเราก็ต้องวางไว้ก่อนเนาะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะเรียกว่าทุกๆอย่างให้มองว่ามันมีทางออกเข้ามาเมื่อมันถึงเวลาที่เหมาะสมก็แล้วกันนะคะโชคลาภเนี่ยคนวันพุธนะส่วนใหญ่นะคะจะมีโชคจากคนรักนะตัวเราไม่ค่อยมีโชคต้องซื้อร่วมกับคนอื่นนะถึงจะมีโชคนะคะวันนี้หรือคนวันพุธวันนี้ไพ่เดทกับไพ่เด็กดาบเนี่ยนะคะบ่งบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวข่าวงานขาวดำเข้ามาก็ได้ด้วยค่ะส่วนความรักนะคะความรักวันนี้มีอะไรก็ต้องรู้จักที่จะหันหน้าพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันทำความเข้าใจกันพูดให้เยอะนะคะอย่าใช้ความนิ่งนะคะไม่อย่างนั้นอะไรที่มันดูแบบค้างคาใจกันมันอาจจะแย่กว่าเดิมนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์เจ้าเสน่ห์เลยนะมีคนแอบชอบแอบมองนะคะแอบให้ความสำคัญสนใจคุณอยู่แต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะมีใครไม่พร้อมที่จะคุยกับใครนะเพราะด้วยความเครียดนะคะไพ่เดทเนี่ยมันดูเครียดมันดู เรียกว่า มีหลายๆอย่างให้ต้องคิดเนาะมันก็เลยทำให้คุณอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของความรักนะคะในวันนี้เนาะแต่ก็มีคนเข้ามาให้ใจเต้นตูมตามอยู่เรื่อยๆสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่หันมาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ไพ่เดทเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของคำว่าโรคประจำตัวนะคะโรคที่อาจจะเป็นอยู่แล้วนะคะแล้วกลับมาเป็นได้อีกนะคะหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกสายเลือดกรรมพันธุ์ก็มีส่วนนะคะ และเด็กถือดาบนี่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะไม่ได้ร้ายแรงนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถ้ารอคอยเป็นสมใจปรารถนาแน่นอนค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข3มีเลข6และเลข1นะคะสำหรับคนวันพุธค่ะ มาดูคนวันพฤหัสบ้างค่ะ คนวันพฤหัสนะคะไพ่ The Empress บ่งบอกในเรื่องของคำว่าอ้วนท้วนความอุดมสมบูรณ์นะคะรายล้อมไปด้วยอาหารของกินสิ่งต่างๆช่วงนี้นะคะ The Empress เนี่ยเป็นคนใจดีนะวันนี้ดูเหมือนคนวันพฤหัสคุณจะมีความใจเย็นนะคะนะเรียกว่ามีความใจเย็นมีความเป็นมิตรกับคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะคิงถ้วยนะคะเรียกว่ารอบคอบระมัดระวังนะคะอาจจะมีบ้างบางเรื่องราวที่เข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกนะคะแต่ก็เรียกว่าคุณค่อนข้างจะเก็บอารมณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะในวันนี้การงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่าการงานค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีแนวโน้มที่ดีค่อนข้างจะราบรื่นนะถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามานะคะทำให้ต้องรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้างแต่คุณก็เคลียร์คุณก็จัดการมันได้นะคะในวันนี้เพราะไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าการนั่งเนาะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่ายังมีความสุขกับงานกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะแต่อาจจะเหนื่อยกับลูกน้องรู้สึกหงุดหงิดกับบริวารนะคะไปนิดนึงเท่านั้นเองนะคะแต่ทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะนะเรียกว่าด้วยความที่ตัวคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดโอกาสหรือว่ารับฟังเรื่องราวปัญหานะคะของคนนั้นคนนี้ได้เป็นอย่างดีนะหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะเข้าไปช่วยเหลือใครนะคะแต่คนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากคุณก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เสียความรู้สึกนิดนึงเท่านั้นเองนะคะการงานเนี่ยนะคะตำแหน่งหัวหน้างานเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากหัวหน้างานใครที่รองานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีแต่อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะวันนี้ทำอะไรดูเหมือนคนวันพฤหัสอาจจะต้องอยู่ในกรอบนิดนึงนะคะนะ เรียกว่าอาจจะไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการเลยทีเดียวหรือถ้าการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าการเงินคุณไม่ได้ติดขัดนะไม่ได้ตึงนะคะคุณมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรก็ได้อยากซื้ออะไรฉันก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อเพราะเป็นไพ่ของความอ้วนท้วนนะเพราะฉะนั้นการเงินวันนี้จะหมดไปกับอาหารของกินซะมากกว่านะคะส่วนใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภระวังมันจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะคะความรักนะคะวันนี้หมอฟ้ามองว่าอาจจะเป็นในมุมของคำว่าพ่อแง่แม่งอนแค่นั้นนะแต่โดยภาพรวมเนี่ยเป็นความรักที่ดีนะคะเรียกว่าใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันให้อภัยกันหรือถ้าเป็นคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าอาจจะมีใครบางคนเข้ามานะคะแต่จะถูกใจหรือไม่ถูกใจอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะสุขภาพนะคะวันนี้ใครที่กินเก่งทานเก่งระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องนะคะลำไส้นะจุกเสียดแน่นท้องนะคะท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนนะคะปวดท้องนะคะนะหรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วยนะคะระวังโรคอ้วนจะถามหาด้วยนะเป็นไพ่ของความอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะคนวันพฤหัสเธอควรออมเงินไว้บ้างอนาคตจะได้ไม่ลำบากนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข5และเลข4นะคะสำหรับคนวันพฤหัสค่ะ มาดูคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์เด็กถือถ้วยนะคะ หมกมุ่นกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะดูนิ่งๆ สถานการณ์เหตุการณ์โดยรอบเนาะอาจจะดูนิ่งๆ ดูเงียบๆนะคะ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ ที่ให้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ เพราะ Tower ขึ้นมานะคะ เรียกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งที่มันอาจจะอยู่เหนือนะคะ การควบคุมการจัดการนะคะของคนวันศุกร์นั่นเองนะคะ เรียกว่าบางอย่างก็รอบคอบก็ระมัดระวังแล้ว แต่เหตุการณ์นั้นก็อาจจะยังเกิดขึ้นนะคะ เช่นนะคะ เครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะ เกิดความเสียหายนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเน็ต Wi-Fi อะไรพวกนี้ก็ได้นะบางคนนัดกับลูกค้าเอาไว้แล้วอาจจะมีในเรื่องของการถูกยกเลิกการ cancel นะคะ การงานวันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะนะเรียกว่า อาจจะมีเรื่องราวนะคะที่ฉุกละหุกนะคะ หรือว่าเกิดความโกลาหลวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่ารอบคอบนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารนะเอกสารนะคะ อะไรที่เรียกว่าอาจจะต้องเกิดการกู้เอกสารใหม่นะคะนะกู้หรือค้นเอกสารใหม่ในช่วงนี้ก็อาจจะดูวุ่นๆนิดหนึ่งนะคะส่วนการเงินนะคะ การเงินเนี่ยหาเก่งนะ ราชินีเหรียญเข้ามาประกบตัวนะคะ บางคนหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่ บางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินจัดการภาระสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินแบบที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะ ก็ได้ด้วยค่ะ จะเดินทางไปไหนก็เช็คตรวจสภาพรถให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเดินทางจะได้ไม่เกิดความหงุดหงิดนะ หรือบางคนวันนี้รถอาจจะเข้าศูนย์รถอาจจะเข้าซ่อมเคลมประกันเคลียร์ประกันก็ได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าเขาเรียกว่าทุกขลาภนะ อาจจะมีโชคเข้ามาแล้วมีทุกข์นะคะ หรือว่าอาจจะทุกข์ก่อนแล้วจะมีโชคก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนความรักนะคะ วันนี้รักมันดูเงียบรักมันดูเหงาจังเลยนะคะ บางคู่ก็เรียกว่าอาจจะดูอยู่กันคนละมุมห้องคนละมุมบ้านนะคะ เรียกว่ารักมันดูนิ่งๆรักมันดูเงียบๆนะ หรือว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้เนาะมันเงียบแบบ บางครั้งนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้รู้ตัวนะว่ารักมันเงียบนะคะ คนรักของคุณเนี่ยนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้คุณทำไมดูนิ่งๆดูเงียบๆเกินไปนะคะ ยังไงก็ระวังจะเขาเรียกว่ามีปัญหากันแบบเงียบๆก็แล้วกันเนาะส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเดี๋ยวหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ คุณค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะ โสดแต่ก็มีความสุขนะ เพราะพวกไพ่เก้าเหรียญเนี่ยโสดนะคะนะโสดแต่ก็ไม่ได้เหงาไม่ได้เศร้าจนเกินไปเนาะบางคนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพ Tower เนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเขาเรียกว่าบางคนเป็นต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์นะคะ น้ำเลือดน้ำหนองไม่ค่อยจะดีนะคะ ยังไงวันนี้ก็ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของโภชนาการในเรื่องของอาหารกันด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ จำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข9และเลข6ค่ะ มาดูคนวันเสาร์บ้างค่ะ คนวันเสาร์อัศวินไม้เท้านะคะนะเป็นไพ่ของการเดินทางการขับเคลื่อนเคลื่อนที่นะคะ5ถ้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับงานขาวดำก็ได้ด้วยนะในวันนี้นะคะบางคนเดินทางไปงานขาวดำนะคะเกี่ยวข้องกับเรียกว่าการติดต่อก็ได้เนาะบางคนเดินทางไปติดต่องานประสานงานนอกสถานที่นะคะงานอัศวินไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพวกงานเซลล์งานที่ต้องเดินทางนะคะนะหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ยานพาหนะก็ได้ด้วยนะคะการงานวันนี้ก็เรียกว่าโดดเด่นนะคะนะเรียกว่าการงานอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามานะคะอาจจะมีในเรื่องของการประชุมนอกสถานที่อบรมนอกสถานที่ก็ได้นะหรืออาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าการจัดสรรการแบ่งงานกันเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่าการงานมันอาจจะมีปัญหามีคำว่าอุปสรรคนะคะนะมีความคิดเห็นที่แตกต่างเกิดขึ้นนะคะแต่สุดท้ายดูเหมือนเรื่องราวสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเตรียมพร้อมนะคะนะในการตั้งรับกับปัญหากับเรื่องราวกับสิ่งต่างๆมาแล้วนั่นเองนะคะการเงินนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะไพ่สามเหรียญขึ้นมาการเงินนี่ค่อนข้างจะมีรายได้เข้ามานะแต่มันเป็นรายได้ที่เรียกว่าหมุนเวียนนะคะเรียกว่าการเงินอาจจะมีในเรื่องของคำว่ารายได้ที่หมุนเวียนได้มานะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้มาจากค่าคอมมิชชั่นนะคะนะเงินปันผลเงินส่วนแบ่งก็ได้ด้วยใครที่กำลังอยากจะได้รถนะคะดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะเพราะว่าไพ่สามเหรียญกับอัศวินไม้เท้าเนี่ยบางครั้งจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภเนี่ยถามว่ามีไหมโชคลาภมีนะตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคนะคะส่วนความรักนะคะวันนี้นะคนวันเสาร์ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักหาเวลาให้กับคนรักบ้างนะดูเหมือนคนวันเสาร์จะให้ความสำคัญกับงานหรือหน้าที่นะคะนะสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบจนบางครั้งอาจจะปล่อยปละละเลยคู่ของตัวเองนะคะทำให้คู่ของคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหงาๆเศร้าๆอยู่ในช่วงนี้นะเรียกว่าเขาอาจจะ ทำอะไรที่เป็นการเรียกร้องความสนใจเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีการงอนกันนอยกันนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าบางคนยัง move on ไม่ได้นะยังลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะเรียกว่าอาจจะยังมีในใจลึกๆคิดถึงแฟนเก่ายังรอคอยรักครั้งเก่าๆอยู่เลยนะคะแต่ถามว่าปัจจุบันนี้มีคนเข้ามาคุยกับคุณไหมหมอฟ้ามองว่ามีนะแต่คุณอาจจะแบบยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะกับคนที่คุยอยู่ปัจจุบันสุขภาพวันนี้คนวันเสาร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกบ่าไหล่ตึงๆช่วงต้นคอนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วนะคะ เรียกว่าการเงินกำลังจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ใครที่อาจจะกำลังกังวลในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่ในช่วงนี้นะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข 6 มีเลข 5 และเลข 3 ค่ะสำหรับคนวันเสาร์หรือตัวเลขจากคนตายนะ ตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ